อู่เหลียงเย่จัดงาน Baijiu of Harmony From China to Thailand ต้อนรับอู่เหลียงเย่สู่ประเทศไทยป้องณวัฒน์นำทีมร่วมแสดงความยินดี อู่เหลียงเย่แบรนด์เครื่องดื่มชื่อดังจากประเทศจีนจัดปาร์ตี้สุด exclusive ภายใต้แนวคิด Baijiu of Harmony From China to Thailand นำเสนอวัฒนธรรมไปจิว อันมีเสน่ห์และบอกเล่าเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างวัฒนธรรมไทยและจีน เพื่อต้อนรับการเดินทางของอู่เหลียงเย่สู่ประเทศไทยค่ะ ภายในงานค่ะประกอบด้วยกิจกรรมการแสดงโชว์แสงสีเสียงสุดตระการตาที่จะบอกเล่าเรื่องราววัฒนธรรมไทยจีน ผ่านนักแสดงและเสียงดนตรี และอีกไฮไลท์ของงานคือการประมูลอู่เหลียงเย่ ปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า รุ่นพิเศษค่ะ เพื่อนำรายได้จากการประมูลมอบให้กับองค์กรการกุศลต่อไป โดยมีนักแสดงชื่อดังผู้เคยมีผลงานในประเทศจีน ป้องณวัฒน์ กุลรัตนรักษ์ มาร่วมสร้างสีสันและแสดงความยินดีกับอู่เหลียงเย่ในโอกาสเปิดตัวในประเทศไทย รวมด้วยนักแสดงรุ่นใหม่อาทิ ต๊อด ปัณณพงษ์ไขแสง กวินพัฒนาหิรันศิลป์พร้อมด้วยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์กว่า หนึ่งร้อย คนค่ะ
ครับ
อ่ะคะวันนี้มาร่วมแสดงความยินดีกับอู่หลิงเย่
ครับก็เป็นเครื่องดื่มจากประเทศจีนเนาะซึ่งจริงจีนกับ จากทั้งประเทศไทยแล้วก็ตัวผมเองก็มีความผูกพันกันอยู่เยอะนะครับเพราะก็ไปทำงานมีผลงานที่จีนมีแฟนคลับอะไรเงี้ยครับซึ่งตอนที่ไปอยู่กองถ่ายหรืออยู่เวลาเรามีเลี้ยงฉลองอะไรเงี้ยก็จะมีเครื่องดื่มนะฮะซึ่ง ซึ่งถ้าเป็นเขาเรียกจีนเนี่ยจะมีแบบว่าเป็นเรียกว่าต้นน้ำจะมีแบบว่าวัตถุดิบจะมีตำนานเรื่องราวเยอะแยะอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็ทำมาจากแหล่งน้ำที่ดีที่สุด แล้วก็ธัญพืชห้าชนิดอะไรเงี้ยครับก็ สนุกสนานกันได้แล้วก็ นั่นแหละดื่มของดีๆเข้าไปในตัว
วันนี้มาเปิดที่ไทยแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ยังเป็นทางการนะจริงๆตอนนี้ก็จะมีแบบว่า unofficial บ้างอะไรเงี้ยอันนี้เป็นอย่างเป็นทางการก็ดีนะครับคือ แฉลมีมาตรฐานการันตีถูกต้องไม่ได้แบบว่า ใต้ดินหรือเถื่อนซึ่งเราอาจจะเกิดอันตรายได้อะไรเงี้ย
งั้นร่วมอวยพรหน่อยค่ะ
ครับก็ขอให้อุลิอุลิพูดยาก <laughs> อุเหลียงเย่นะครับ ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ประเทศไทยนะครับก็ขออยากให้ขายดีๆเฮงๆรวยๆนะครับ แล้วก็ อยู่กับประเทศไทยไปนานๆนะครับ